สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับนะคะมื้อนี้ก็เป็นยามแลงของวันที่ สิบห้า นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันที่ สิบหก แล้วก็วันต่อไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะคะ <laughs> พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะป๋อมแป๋มกะ แน่นอนว่ายิ่งใกล้วัน ที่เรา นัดหมายกันนะคะ หรือใกล้วันเสี่ยงโชคนะคะ หลายๆผู้หลายๆคนก็สิ นำหา นำหาตัวเลขนำหา เสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ ของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะป๋อมแป๋มมี มี คลิปคลิปหนึ่งนะคะ น่าจะจากจากน่าจะจากจากปะนะน่าจากช่องของอ่า ผู้ใดเนาะ บ่รู้เพิ่นตัดมา TikTok แต่เป็นของป้าดาเป็นคนที่จุดธูปนะคะป้าดาที่อยู่บ้านน้องนะคะ พี่น้องคะ วันนี้ที่ศาลตายายนะคะบ้านอุ๋งอิ๋งนะคะป๋อมแป๋มได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยนะคะ
ผมสิมีนะครับอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ป้าดาเพิ่นว่าเพิ่นจุด วันก่อนผ่านมาครับ ป้าดาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สิมีแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้นี่ครับ โอ้เนี่ย อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ครับแนวทาง ครับ ศาลตายายนะครับ เอาเบิ่งอีกรอบนึงครับ เต็มๆเลยพี่น้อง นี่ครับนี่คือแนวทางเด้อพี่น้องนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้เบิ่ง กับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
บางคนมองไม่เห็นหรอกค่ะ เพราะว่ามันผ่านโทรศัพท์ แต่ว่าป๋อมแป๋มสิเว้าให้ฟังว่ามันเป็น ตัวไหนนะคะ มันเป็นตัว หนึ่ง ห้า เจ็ด ที่ป้าดาไปจุดนะคะล่าสุดเลยนี่คลิปล่าสุดเลยนี่ คลิปล่าสุดเลยนะคะ จากนายชาแนล แมนนายชาแนล ชื่อช่องเพิ่นคือ เดี๋ยวป๋อมแป๋มหาเบิ่งก่อนนายชาแนลนะคะ นายชาแนล นายชาแนลนายชาแนล อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บอกเลยนะคะ ว่าถ้าใช้คู่กันเนี่ยยิ่งเห็นผลใครที่มีปัญหาฝ้าและริ้วรอยต้องดูให้จบคลิปนี้นะคะ
ผู้ใดที่ต้อง อยากเบิ่งต้นฉบับนะคะป๋อมแป๋มเจอแล้วนะคะช่องนายชาแนลนะคะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
<laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไปรถแจ้ง
นี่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 
เป็นตายายนะครับ ครับครับ เมื่อวานเมื่อก่อนที่ผ่านมานะครับ ประดาน้องอุ๋งอิงนะครับ จะมีแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้นี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง นี่ครับ แนวทาง นะครับศาลตายายนะครับ เอาเบิ่งอีกรอบหนึงครับ อ๋อเต็มเต็มเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่คือแนวทางเด้อพี่น้องนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้เบิ่งนะครับบ้านน้องอุ๋งอิง
มีคนเบิ่งคลิปประมาณสองหมื่นนะคะพี่น้องคะซึ่งคนไหนที่ยังไม่เห็นคลิปนะคะป๋อมแป๋มแนะนำให้ไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่ช่องนี้ค่ะพี่น้อง
วันนี้ก็ถือว่าได้เข้ามานะครับ
ช่องนาย Channel สร้างบ้านอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นได้ลงเป็นคลิปล่าสุดว่างห้าชั่วโมงที่แล้วนะคะสำหรับคนไหนที่กำลังหาแนวทางอยู่นะคะ หรือว่าแบบยังบ่เห็นเพื่อออกเพื่อหยังก็สิ บ่ได้นำเพิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงสมพงษ์แต่ว่าป๋อมแป๋มน่ะบ่ขัดลาภผู้ใดดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าป๋อมแป๋มเป็นคนบ่มีดวงด้านนี้นะคะ ฝากอีพ่ออีแม่นำค่ะสำหรับผู้ใดที่ เป็นคอเสี่ยงโชคเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำนะคะ มันก็บังเอิญเกิดเหตุบังเอิญดู๋อยู่เดะค่ะพี่น้องคะเกิดเหตุบังเอิญดู๋อยู่สำหรับ แถวแถวอ่า บ่ว่าสิเป็นเลขมื้อนั้นเลขหยังเกาะเลข อันประตู ประตูแบ้บ่หรือประตูกระต่ายหรืออิหยังนี่ล่ะบ้านเลขที่เออบ้านเลขที่ บ้านเลขที่บ้านเลขที่กระต่ายก็ออกประจักษ์กระต่ายก็ออกคันว่าได้อยู่บริเวณนั้นค่ะพี่น้องคะ ในความเชื่อเราก็อะไรที่มงคลอยู่ในที่ที่มงคลมันก็มงคลค่ะพี่น้อง หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้หรือวันวันมะรืนสิบหกหรือสิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ฝากต้อนก็ไปซ้อหาเด้นะข่าวสาวก็ไปซ้อหามาให้เบิ่ง อิหยังที่พี่น้อง อาจจะ เบิ่งแล้วประทับจิตประทับใจก็สิไปหามาให้เบิ่งคือเก่าขอบคุณสำหรับข่าวสารของอ่าแม่ลูกเจี๊ยบนะคะ ส่งให้เสมอส่งให้ทุกวันเลยนะคะ อาจจะยังอ่านไม่ครบนะคะ ผู้ใดก็ได้ส่งให้ก็ได้เด้อค่ะส่งช็อตเด็ดหรือว่าช็อตสำคัญที่ ตาตึงใจหรือว่าเป็นแนวอยากให้เว้าให้ เอฟ ซี รุ่นใหม่เพิ่นได้ฟังสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามมาโดนก็ส่งเข้ามาได้นะคะ สำหรับป๋อมแป๋มนะคะมื้อนี้นะคะป๋อมแป๋มก็ fail มากๆเลย เพราะว่าป๋อมแป๋มมารองานอยู่ที่ โคราช ซึ่งป๋อมแป๋มมีงานวันที่สิบเจ็ด แล้วป๋อมแป๋มมารองานตั้งแต่สิบสี่ แต่ทีนี้ คือมันบ่แม่นความผิดของเพิ่นมันเป็นความผิดของเราที่เราคาดหวังเกินไป <laughs> เรามาท่าเราคิดว่ามาฮอดแล้วเราก็บ่เป็นหยังดอก เรามาพักผ่อนจักมื้อสองมื้อแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานจั่งซี้แหมค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นเลื่อนเนาะเลื่อนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด เลื่อนออกไปวันที่ยี่สิบเมษานะคะ เดือนเมษาค่ะพี่น้องค่ะ เลื่อนจากเดือนเดือนนี้เป็นเดือนเมษาซึ่งป๋อมแป๋มก็โอ้โฮ แสดงว่าป๋อมแป๋มนี่ พลาด เสียค่าน้ำมันรถมาค่ะพี่น้องค่ะ เสียค่าน้ำมันรถมา มาพักผ่อน เทิงมาพักผ่อนก็บ่เป็นหยังดอกหวา แต่ก็ลุ้นว่าให้มีงานเข้ามาเยอะๆ เยอะๆ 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 เลย เพราะว่าป๋อมแป๋มชอบมาก ชอบทำงานนะคะ ไปทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ ขอให้ได้เฮ็ดงานซุมื้อก็มีความสุขแล้ว เราจะไม่ได้มีเวลามาคริด คิดเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆ จ๊อกจ๊อกแจ๊กจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็อีพ่ออีแม่นะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืม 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 ไลฟ์สดกลุ่มปิดวงหนึ่งนะคะ ไลฟ์สิ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวงหนึ่งเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ เพิ่นว่าไลฟ์สดน่ะ น่าจะอยู่ เอ๊อะ หนองคาย หนองคาย หนองคายวันที่ยี่สิบนะคะ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดไปกำลังใจน้องนำเด้อค่ะเด้อ ซุมื้อนี้บ่ว่าแต่วงใดกลุ่มปิดก็ลดลง เพราะว่า อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็เสพ เสพทาง YouTube หลายขึ้นนะคะ ดูคลิปย้อนหลังก็ได้ หรือมันมีแนวให้เบิ่งหลายคือว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็นชีวิตจริง ชีวิตประจำวัน หรือว่าบนหน้าเวทียูทูบเบอร์ก็เยอะจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าการที่มีกลุ่มปิดขึ้นมาคือ อีพ่อเลาก็เอา อ่า ตังที่ได้จากส่วนนั้นนะคะ ยามได้กำไรน่ะ อีพ่อก็เอามาเลี้ยงลูกลูก ซื้อกับข้าว เทิง อ่า เวลาโอกาสสำคัญก็แจกจ่ายให้ลูกทีมนะคะ แต่ละคนผู้ละ บ่แม่นผู้ละร้อยเดะ มื้อนั้นสามร้อย ปีใหม่ สามร้อย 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 มีสมาชิกเยอะมากเลยค่ะ สำหรับวงหนึ่งคือคนเยอะมากๆเลยนะคะ ฝากพี่น้องพร้อมนะคะ แล้วตอนนี้นะคะกำลัง เดินทางมานะคะ อีกหนึ่งหยุมนะคะ ตอนนี้ป๋อมแป๋มอยู่เป็นหนึ่งหยุมนะคะ อีกหนึ่งหยุมมาก็จะเป็นสองหยุมสิบเนาะค่ะเนาะ สองหยุมสิบนะคะ จะเดินทางมานะคะ บ่พอสามพ่อใหญ่ฮอดดีแล้วค่ะ เกียเป็ดเกียไก่ค่ะ เป็นเกษตรกรอยู่ค่ะช่วงนี้ ค่ะแบบว่าเลี้ยง เลี้ยงปลาเลี้ยงหยัง เก็บบักทัน โอ๊ย หนูก็เบิ่งเลาดีดี หนูเบิ่งคลิปเรียวเลาคลิป
คันรู้ว่างานยกเลิกคือสิได้ไปเปิดคอนเสิร์ตกับพี่ฮอดดี้อะพี่น้อง
แม่น คันรู้ว่างานยกเลิก หนูคือสิได้ไปอยู่นาเพิ่นพู้นล่ะค่ะ คือสิได้ไปบะแหลแถแถดอยู่พู้นล่ะค่ะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย